มา
Me now, best of me now, best of me now, best of me.
วืบ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ channel pumin Studio นะครับผมและวันนี้เราจะมาเล่นเกม PES 2016 นะครับผมในโหมดยากสุดเล่นกับบอทนะครับซึ่งวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการเล่นธรรมดาแน่นอนนะครับผมวันนี้ถ้าเกิดผมเล่นกับบอทในโหมดยากสุดแล้วผมแพ้นะครับผมจะต้องทำการวิดพื้น 50 ทีครับผมวิดพื้น 50 ทีครับผมวิดพื้น 50 ทีครับผมต้องทำการวิดพื้น 50 ทีนะครับถ้าเกิดแพ้บอทในโหมดยากสุดนะครับผม และวันนี้นะครับผมทีมที่ผมจะเล่นนะครับไม่ใช่ทีมที่แบบว่ามานั่งแบบเลือกเองมันไม่ใช่นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวัดดวงเอาครับคือการสุ่มทีมเอานะครับผมว่าเราจะได้ทีมไหนแล้วก็ไปลุยกับบอทในโหมดยากสุดนะครับส่วนบอทก็เหมือนกันนะครับผมก็จะต้องสุ่มทีมเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มทั้งหมด8ทีแล้วนะครับผม8ทีนะครับ8ทีนะครับโอเค1 2แมนซิตี้3 4 5อุ้ยจะสูงไม่น่าพ้นพวก3ดาวแน่เลยอะไรวะ6 7อุ้ยบุรีรัมย์8โอ้2ดาวครับ ลาลิก้าลีก2ครับตอนนี้โอ้โห งามไส้ละงามไส้ละไม่น่าได้แน่นอน ถ้าบอทผมเอา10ทีนะครับ10ทีไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อุ้ย3ดาวครึ่งครับก็ ไม่ต่างนะครับไม่ต่างอะไรกันเลย3ดาวครึ่งนะครับโอเค ครับ นี่นะครับซูเปอร์สตาร์คือยากสุดของเกมนี้แล้วนะครับผมเวลา9 นาทีไหมครับ10 นาทีเดี๋ยวมันจะนานไปนะครับผมเพราะว่ายังไงผมก็โดนบอทยำอยู่แล้วนะ โอเคนะครับ แผนการลงการเล่นไม่ต้องจัดอะไรมากครับเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็แพ้นะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป ครับ วันนี้ใช้สนามเอมิเรตสเตเดียมในการเตะนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมในการเตะกับบอทในโหมดยากสุดวันนี้นะครับถ้าแพ้เราก็จะโดนวิดพื้น50 ทีนะครับ เราต้องชนะ เอามาถึงก็พลาดบอลแล้วครับจังหวะนี้ สวยงามจริงๆครับจังหวะนี้ มาถึงเราก็พลาดบอลเลยนะครับ ลงมา โหแลกด้วยครับจังหวะนี้น่าจะเล่นลำบาก เฮ้ยอย่าเพิ่ง1-0นะลูก ไปครับ ไปโอ้เช็ด มาเราจะค่อยๆค่อยๆไปอย่างช้าๆค่อยๆ ไปดิ เอาโซโล่ลากเดี่ยว เฮ้ยได้จังหวะยิง1-0ครับมาแล้ว1-0ครับมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ มาแล้วครับ1ลูกนะครับผมโอเคอย่างน้อยก็ลดภาระการกดดันไปบ้างนะครับผมในการโดน บอดยำนะครับ โอเคโชคดีที่เจอทีมไม่เก่งถ้าเจอทีมเก่งนี่ซวยไปแล้วนะครับ โอ้จังหวะนี้ล็อกเข้าในมาแล้วก็กดด้วยซ้ายนะครับผม โอ้ถือว่าสวยงามจริงครับแหม่1-0แล้วครับ วันนี้ครับ มาที่ทางด้านของกองหลังโอ้โหแล้วฝั่งผมนี่แตะบอลยาวเป็นหางว่าวเลยครับตอนนี้ ได้ทุ่มนะครับ บอลยาวมา ให้บอลมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บให้กลางไม่ได้โอ้ my gosh เปิดบอลยาวมาจังหวะนี้ โอ้โหไม่รับบอลเลยจาน วิ่งตามบอลวิ่งตามบอลจังหวะนี้นะครับเราจะโดนวิกพื้นไม่ได้นะครับ ฮึบ เอาเตะบอลไปไหนแล้วโยม เอาเล่นมัวเลยเนี่ยเอา อะไรครับเนี่ย โอ้เล่นมั่วเลยครับเอาอะไรวะเนี่ย โอ้ เล่นมั่วเลยครับ เปิดบอลยาวมงมา เคลียร์วันเอาโอ้โหแล้ว แล้วดูทีมที่เลือกมาครับแต่ละตัว ไหลบอลยาวก่อน เราเห็นช่อง เฮ้ยเปิดให้ตรงนู้นโยมโอ้โห โอเคแต่ยังได้อยู่ ไหลบอลยาวมาไม่ได้โอ้ รีบเปิดไปหน่อยรีบเปิดไปหน่อยนะโอ้โหนายเล่นอะไรกันเนี่ยโยม นายเล่นอะไรกันเนี่ยโยม แต่บอลยาวมาเป็นหางว่าว เฮ้ยได้อยู่ ได้โอ้หมัด โอ้โห ครับ ฮึบ อือ อย่าบอลได้ เร็วเร็วโอ้ส่งบอลให้เขาอีกนะครับ อย่าเสียบอลบ่อยสิเพื่อน อย่าเสียบอลบ่อยนะเพื่อนขอร้องมงบอลมา มาครับงานนี้ มาเอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว โอ้ผมจะจ่ายให้ข้างบนเมื่อกี้อ่ะโอ้โห มันก็จ่ายให้อะไรไม่รู้นะครับ จ่ายบอลมา ยิงไกลไม่ได้ครับติด แม่ก็จะ ซัดไกลเหมือนโรนัลโดนะครับ โอ้จาน โอ้จานดูมันกระแทกดิจาน นะครับ กระแทกซะไม่เหลืออ้าวเวรกรรมแล้ว อ้อ ไม่เอานะไม่เอานะมงออกมาได้ แล้วเขาก็มาเก็บตกได้เหมือนเดิมแล้วก็ อ๋อออกมาออกมาเอา โอ้ประตูผมหลงอะไรอ่ะ โอ้ ไป จ่ายบอล ยาวมา เฮ้ยไม่ได้โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห แทบยิงบอทไม่ได้เลยครับตอนนี้ จะโดนบอทสวนเอาอย่างเดียวเลย อุ้ย โอ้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  อ้าวเวรกรรมแล้ว เอ้าเฮ้ย เอ้าโอ้โหมุมกล้อง โอ้โห โอ้โหโดนตีเสมอ1-1เลยครับ โอ้แล้ว เมื่อกี้ผมไม่เห็นมุมกล้อง เมื่อกี้มุมกล้องมันไปไหนไม่รู้ครับโอ้โห โอ้โดนตีเสมอเลยครับ โอ้โหโดนตีเสมอเพราะมุมกล้องครับ โอ้โห โอเคครับไม่เป็นไรเรายังเหลือครึ่งหลังนะครับถ้าแพ้ก็50 ทีครับแค่นั้นครับ รับมาโอ้แล้วมุมกล้องเมื่อกี้มันหลงครับตอนนี้ ล็อกบอลมา จ่ายบอลมา ละแทงทะลุช่องมา โอ้โห โอ้โหแต่บอลยาวเป็นหางว่าวเลย ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมนายเคลียร์บอลอย่างนี้อ่ะเพื่อน นายเคลียร์บอลโคตรช้าเลยอ่ะเพื่อน โอเคกระชากมาแทงทะลุไม่ได้โอ้โห ครับ เอามา เฮ้ย โอ้ เอา เคลียร์โอเค เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน แต่บอล ไหลโอ โอเคครับยังดีได้ฟาวนะครับ โอ้ยังดีได้ฟาวครับตอนนี้ จ่ายใกล้ๆเลย ล็อกมา ไหลบอลยะโอ้ไม่ถึงบอลครับ จะบ้าไต่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้จ่ายบอลอะไรเนี่ยนะครับ เฮ้ยอ้าว โอ้ล็อกบอล มันโอ้ วันนี้ครับ เปิดยาว ขึ้นหลังก่อน ค่อยจ่าย จ่าย จ่ายโอ้ โอ้แมวสีแมวสีเพื่อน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  ครับ มา เอาได้ไหมไม่ได้ โอ้ นะครับ เฮ้ย เร็วเร็วเร็วต้อง2-1ให้ได้ นะครับ ไม่ได้อ๋อเช็ด มองออกมา อุ้ยโอเคได้อยู่ ไหลบอลมา เข้าโอ้เข้าในไม่ได้ โอ้ โอ้เข้าในไม่ได้ มา ไปละ โอ้เช็ดอุ้ยเข้าทางโอ้โหไม่ได้ โอ้โห เข้าทางแต่ไม่ได้นะครับวันนี้ไม่สามารถจบสกอร์ได้มา วืบมองโอ้เบ้า เรียบร้อย2-1ครับโอ้โห2-1ครับ yes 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 ครับโอ้โหจังหวะนี้ลูกนี้เปิดมานี่สุดยอดมากครับ โอ้มงว่าวแล้วมาเข้าทาง โอ้โหอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้2-1ครับ โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ โอ้โหดูครับ บอลเข้าทางตรงนี้ไม่ออฟไซด์ด้วยนะครับผม เย้ นะครับ79นาทีพอดีนะครับโอเคขอแค่อย่าโดนเพิ่มนะครับตอนนี้ กระแทกบอลไม่ได้ กระแทกบอล2-1แล้วครับพี่น้อง ยาวมา โอเค ไปครับ ไป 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 ยาวไป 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 ไม่ถึงบอลครับตอนนี้ โอ้โห ไม่ถึงบอล นะ <laughs> ครับ ถึงบอล อุ้ย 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 เช็ด โอเค ดักบอลได้ โอ้ จาน โอ้โห โอ้โห จาน เปิดยาวมา เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ย ชนคานครับตัวนี้ โอ้ย กระเด้งมา โอ้ย ใจหายเวฟ นะครับ โอ้ ชนคานครับตัวนี้ โอ้ โชคช่วยมากตัวนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าทำบุญด้วยอะไรนะครับตัวนี้ ครับ มันต้องสไลด์ครับ ต้องสไลด์ก่อน ทดสอบนาทีนะครับ โอเค หมดเวลาครับผม 2-1 นะครับ อย่างน้อยก็ไม่โดนวิดพื้นนะครับ 50 ทีนะครับ ไม่โดนนะครับ yes 2-1 ครับ แหม ชนะบอทมาได้นะครับผม ครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ